สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะย้อนกลับมา ถ่ายตอนที่ ยี่สิบเก้า เล่นว่านอ่านตำราใหม่ เพราะตอนแรกเราเข้าใจว่า ว่านอนุมานตัวเนี้ยคือว่านหนุมานในตำราเล่มอื่นๆ แต่พอมาถึงตอนที่ สามสิบห้า ปรากฏว่า ในเล่มเดียวกันเขามีว่านหนุมานด้วย นั่นก็แปลว่า อนุมานในเล่มเนี้ยเป็นคนละต้นกับว่านหนุมานนะคะ ก็เลยต้องขออนุญาตถ่ายคลิปใหม่แล้วก็ลบคลิปเก่า วันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่านลำดับที่ ยี่สิบเก้า อีกครั้งนะคะ ว่านชื่ออนุมาน มีอานุภาพมาก มีกำลัง ได้กินเสกทาฟันแทงมิเข้า พเนินตีมิตาย ต้นเหมือนต้นหมากผู้ ใบเขียวเหมือนใบโพ ใบพรายเหมือนกระรอกแล ก็คือใบเป็นพายประหลอดแหละเนาะ แล้วก็เหมือนต้นหมากผู้ อันนี้ก็คือลักษณะของต้นหมากผู้นะคะ แต่ว่าในว่านอนุมานบรรยายเอาไว้ว่าใบเขียวมันใบโพก็คงจะเขียวเกลี้ยงๆแบบไม่มีลาย แล้วก็ เป็นพรายประหลอด เพราะฉะนั้นใครเจอว่านในกลุ่มลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ปัจจุบันเรียกกันว่าไม้ดีดบ้าง ทิพยเนตรบ้างอ่ะ มันอาจจะเป็นว่านดีในตำราเก่าหลายตัวเลยนะคะ แล้วก็ จำเอาไว้นิดนึงว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ในตำราระบุว่าใบเหมือนหมากผู้เนี่ย ก็ให้นึกถึงต้นนี้เป็นหลักเลย นะคะ เฉพาะต้นนี้นะ ต้นใบลายข้างๆกันเป็นว่านอึ่ง ปลูกไว้ในกระถางเดียวกัน แล้วแต่อะไรเขาอยากจะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นว่านอนุมานก็จะ หน้าตารูปร่างเขาก็จะประมาณนี้ แต่ว่า ใบเขียวเหมือนใบโพ แล้วก็มีพายประหลอดเนาะ ใครมีตระกูลนี้ก็เก็บๆแล้วถึงค่อยเอามาแกะมาศึกษาดูว่ามันพอจะตรงกับตำราว่านเก่าเป็นต้นอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้ก็ขอจบเรื่องว่านอนุมานเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ